ครับจะรอดหรือไม่ ครับยา ช่วงนี้ เป็นช่วงหน้าหนาว ครับดินแห้งเร็ว ครับ ครับยา ต้นแค่นี้ครับ ให้น้ำ กำลัง ช่วยในการให้น้ำนะครับ ครับบางต้นก็ จะประมาณนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นยา สมุนไพรตัวหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าถ้าเป็นภาษาอีสานเขาบอกว่าสีบ่เสา สีบ่เสาครับพี่น้อง ครับ เขาเรียกถ้าเป็นภาษาไทยก็ สีชมชื่นครับ ตอนนี้ เป็นยาสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่ง ครับที่ปลูกไว้ นี่ต้นใหญ่ ครับ กำลังช่วยในการให้น้ำนะครับให้น้ำ อันนี้ก็ใช้สปริงเกอร์ แต่ตอนนี้สปริงเกอร์มาไม่ถึง ก็เลยต้อง ให้น้ำด้วยการดึง ครับสายยาง ให้น้ำไว้นะครับ ครับ หนอนก็มากินนะครับหนอน